ในปีคริสต์ศักราชที่ 1504 ครับ พระเจ้ายอนซันเนี่ยทรงมีรับสั่งครับให้ประหารชีวิตทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการใส่ร้ายพระมารดาของพระองค์ ถึงแม้จะเพียงเล็กน้อยก็ตาม เขาเรียกเหตุการณ์นี้นะครับว่าการสังหารหมู่นักปราชญ์ปีคับจาครับ พระเจ้ายอนซันนะครับทรงสั่งประหารแล้วก็ขุดศพขุนนางครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยในการใส่ร้ายพระมารดาขึ้นมาทำลาย แล้วก็ทำการประจานเสีย เหตุการณ์นี้นะครับมีผู้คนนับร้อยชีวิตครับถูกสังหาร เกิดการนองเลือดไปทั้งราชสำนักเลยครับแม้แต่พระอัยกาอินซูนะครับเสด็จย่าของพระองค์เนี่ยจะพยายามทัดทานครับแต่ก็ไม่เป็นผล มีเหตุการณ์หนึ่งครับที่น่าสลดหรือน่ากลัวอย่างหนึ่งคือ พระองค์ครับได้ทำการลงโทษแล้วก็สำเร็จโทษพระสนมของพระบิดาเนี่ยอย่างเลือดเย็นเลย การกวาดล้างครั้งนี้นะครับสร้างบรรยากาศความหวาดกลัว และความไม่มั่นคงในราชสำนักครับขุนนางครับก็ต่างเกรงกลัวและไม่กล้าโต้แย้งใดๆ นอกจากนี้นะครับพระเจ้ายอนซันก็ได้สถาปนาพระมารดาแท้ๆของพระองค์ครับขึ้นมาใหม่ ให้ดำรงตำแหน่งเป็นพระมเหสีเจฮอนครับซึ่งปกติแล้วนะครับตามธรรมเนียมเนี่ยเขาจะมีการสถาปนายศให้เหล่ากษัตริย์ หรือเหล่าพระมเหสีเนี่ยหลังจากที่ได้สิ้นพระชนม์ไปแล้ว เหมือนเป็นการให้เกียรติอะไรอย่างเงี้ยทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นองค์กษัตริย์หรือองค์มเหสีเนี่ยในขณะที่ดำรงตำแหน่งอยู่ ก็จะไม่ทราบพระนามหลังเสียชีวิตของตัวเองอยู่แล้ว ดังนั้นเลยครับถ้าเกิดเรากลับมาดูในละครเนี่ยก็จะพบว่าตอนที่นางเอกเนี่ยเรียกองค์กษัตริย์ว่ายอนฮีกุลเนี่ยพระองค์ครับก็เลยไม่ทราบว่าชื่อเนี้ยจะเป็นชื่อของพระองค์ เพราะมันเป็นชื่อที่คนรุ่นหลังเนี่ยตั้งให้ ดังนั้นเลยครับการสถาปนาตำแหน่งให้ทีหลังเนี่ยมันก็เสมือนเป็นการให้เกียรติอย่างหนึ่ง กลับมาที่เส้นเรื่องของเรานะครับ การสถาปนาในครั้งนั้นนะครับ มันทำให้พระอีกาอินซูเนี่ยทรงไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เหตุผลที่ไม่พอใจเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเหมือนไปบิดเบือนคำราชโองการของอดีตพระราชา โดยปกติแล้วเนี่ยราชโองการที่อดีตกษัตริย์เนี่ยทรงออกมาอย่างเช่นก็ทรงสั่งให้ประหารแล้วก็ถอดยศพระมเหสีพระองค์เดิมทิ้งเนี่ยอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิทธิ์ขาดของพระราชาองค์ก่อน หากพระราชาองค์ใหม่ครับมามีการแต่งตั้งให้ใหม่หรือว่าคืนตำแหน่งให้ใหม่เนี่ยถ้าคนสมัยนั้นเขาคงมองว่ามันเป็นการดูหมิ่น หรือว่าการไม่ให้เกียรติต่อราชโองการของอดีตองค์กษัตริย์นะครับด้วยเหตุการณ์นี้นะครับมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรงทำให้พระเจ้ายอนซันครับทรงใช้กำลังทำลายพระวรกายของพระอีกาอินซูครับและพระอีกาอินซูเนี่ยก็ทรงสิ้นพระชนม์ในเวลาต่อมานับตั้งแต่นั้นมานะครับราชสำนักเองก็บอกตรงๆเลยครับว่าเข้าสู่กลียุคแล้วครับใครก็ตามครับที่ตั้งใจจะขัดพระราชโองการหรือขัดใจของพระเจ้ายอนซันแม้แต่นิดเดียวเนี่ยก็จะล้วนถูกนำไปประหารชีวิตหมดเลยครับพระเจ้ายอนซันนะครับก็ทรงเลิกสนใจกิจการบ้านเมืองแล้วครับและหลังจากนั้นก็ทรงประพฤติตัวเริ่มเหลวแหลกมากขึ้นมีการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนะครับแล้วก็เริ่มหันไปหมกมุ่นกับความบันเทิงงานเลี้ยงแล้วก็การเสพสุขครับเพื่อเหมือนบรรเทาความเครียดให้พระองค์นะครับทรงให้เหล่านางโลมนะครับหรือเหล่าคีแซงเนี่ยเข้ามาอยู่ในราชสำนักครับเพื่อทำการหลับนอนแล้วก็สรรหาหญิงงามครับจากทั่วอาณาจักรเลยโดยเฉพาะมีนางโลมคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าจางนกซูครับ